สวัสดีครับ บันทึกนี้เป็นบันทึกที่ 21 เสริมจากบันทึกที่ 20 นะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ ที่บันทึกไว้เพื่อเตือนความจำหรืออาจจะมีประโยชน์ กับ ใครหลายๆคนที่เข้ามาฟังหรืออาจจะ เข้าใจในสิ่งที่ ผมพยายามจะ อธิบายไว้นะครับ อย่างตลาดชุดเนี่ยครับ ที่ผมบอกว่า เขาได้ทำครบจบหมดแล้วในฝั่งขา sell นะครับ ก็ คือว่าตลาดเนี่ยเขาทุบลงมาใช่ไหมครับ ถ้าเจ้าเขาต้องการขายเนี่ย ถ้าเกิดเขาขายในราคานี้มันเป็นราคาที่มันถูกใช่ไหม เขาสู้เขาอะดันราคาขึ้นมา เพื่อที่จะขายในราคาที่แพงแล้วก็ค่อยดันราคาลงต่อ มันจะ ไม่ดีกว่าหรอครับ และราคาเนี้ยก็คือเป็นโซนที่เขาสามารถขายได้แพง ด้วยและ สามารถ เติมออเดอร์ฝั่ง sell ได้ด้วย อย่างเช่นชุดนี้นะครับ ราคาที่เขาลงมาเนี่ย มัน ถูกแล้ว เขาพยายามดันราคาขึ้นมาพร้อมกับเคลียร์คน buy และ follow buy มาเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาก็สะสม volume ฝั่ง sell เพื่อที่เขาจะดันราคาขึ้นไปเพื่อที่เขาจะได้เติมออเดอร์ฝั่ง sell ได้และขาย ในราคาที่มันแพงได้ด้วย ก็คือโซนเนี้ย เป็นโซนที่เขาสะสม volume ของฝั่ง sell และ สามารถเคลียร์ volume ฝั่ง sell เนี่ยเขาดันราคาขึ้นมาเนี่ยครับเบรกขึ้นมาเนี่ย เคลียร์ volume ฝั่ง sell โซนนี้ได้และเคลียร์คน follow sell และคนที่ถือฝั่ง sell ไว้ตั้งแต่แรกและ SL หน้าไม้ไว้ไม่ยอมปิด หรืออะไรก็แล้วแต่ และก่อนที่เขาจะ ขึ้นมาได้นะครับ เขาก็พยายามเคลียร์ฝั่ง buy กดดันฝั่ง buy เพื่อที่จะไม่ให้มีคนได้ไม้ buy ตามขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นผมมองว่าโซนนี้เขาสามารถเคลียร์ volume ฝั่ง sell ได้ ครบหมด พร้อมกับขึ้นมา เติมออเดอร์ sell ที่โซนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ และไอ้โซนเนี้ยคุณจะเห็นว่าไอ้ แบบนี้มันเป็น PA sell ได้ไหม มัน สร้าง PA sell สำเร็จหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมอะผมมองว่า ถ้าอารมณ์ของตลาดตอนนั้นอะผมมองว่ามันสามารถสร้าง PA sell ได้ สำเร็จแล้ว แล้วก็เป็นชุดของ กรอบไซด์เวย์ด้วย ก็สามารถเคลียร์ได้จนหมดแล้ว ก่อนที่เขาจะลงมา ก็ ถ้าเรา ลองย้อนดูนะคะโซนเนี้ยครับ คือ มีคนได้ไม้ sell ใช่ไหมและลองนึกนะครับว่าเรา sell เนี่ยแล้วเราโดนลากขึ้นมาขนาดเนี้ยครับ เราโดนลากขึ้นมาขนาดเนี้ยครับ จุดที่เราจะออกไม้แก้คือ แนวต้านถ้าเกิดเป็น คนปกติทั่วไปเขาจะออกตามแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับเขาก็จะ ตลาดเขาจะล่อ sell ตามแนวต้านล่อ buy ตามแนวรับพวกนี้ใช่ไหมครับเนี่ยฮะเขาก็สะสมฝั่ง sell แล้วเบรกขึ้นมา คนที่ overtrade หรือไม่ได้ aim พอร์ตหรือพอร์ตไม่ไหวจริงๆก็จะพอร์ตล้างพอร์ตแตกจนหมดส่วนคนที่เขาจะ แก้พอร์ตหรือ aim พอร์ตเนี่ย เขาก็จะต้อง มารอ buy ตามารอ sell ตามแนวต้านเนี่ยครับหรือ อาจจะมีคนที่แบบ คนใหม่เข้ามาเงี้ยเขาก็จะมารอตามแนวต้านก็คือแนวต้านนี้แนวต้าน day หรือต้านนี้คือต้านจุดทิ้งตัวหรือจะแนวต้านของ PA sell ที่โซนนี้นะครับ นะครับ ช่วงบินขึ้นมาเนี่ยช่วงบินขึ้นมานะคุณจะไม่เห็นแท่งต่อไปใช่ไหมครับ คนก็จะมารอ sell ที่ต้านนี้ต้านนี้ต้านนี้แต่มันยังไม่ถึงใช่ไหม และเขาสร้างแนวต้านใหม่ขึ้นมาคือแนวต้านที่โซนนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยทีเนี้ยจากคนที่เขารอที่ตรงนี้และก็ ตรงนี้ เขาก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยมีต้านเนี่ยถ้าเกิดว่าต้านนี้เป็นต้านใหม่แต่ต้านเนี้ย มันยังไม่เคยชนต้านไหนๆในอดีตมาก่อนเลยนะเพราะขวามือไม่มีต้านเลยใช่ครับต้านต่อไปคือต้านนี้เลย กับโซนเนี่ยเป็นแนวต้าน พอเขาสร้างต้านขึ้นมาใหม่เนี่ย สร้างต้านขึ้นมาใหม่นะครับ ต้านนี้จะมีคนมารอ sell ที่ต้านนี้และคนที่ ติด sell เราก็รอแก้ไม้ฝั่ง sell เขาก็จะเริ่มมา หวังแก้ไม้และหวังว่าจะกลับตัวด้วย PA นี้ ใช่ไหมครับแล้วทีนี้อ่ะ พอราคามันย้อนกลับขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะออก sell ที่แนวต้านนี้ ลองนึกนะครับว่าเขาออก sell ที่แนวต้านนี้และไม้พวกเนี้ย ยังโดนลากอยู่นะ ยังโดนลากอยู่ แล้วพอเขา sell อ่ะได้ไม้ sell แล้วใช่ไหมครับเนี่ยขึ้นมาชนได้ไม้ sell และ ทำไงครับ ตลาดมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาจะลงและบวกแล้วพอไม้นี้บวกแต่ไม้พวกนี้ยังลบอยู่นะไม้นี้บวกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันกลับขึ้นไปไหมเห็นไหมครับว่ามันกลับขึ้นไปทำให้เราอะรู้สึกว่า มันติดลบ มันติดลบเล่นกับความรู้สึกเราว่าเอ้ย ไอ้ไม้เมื่อกี้บวกแล้วทำไมไม่ปิด แล้วมันชนใต้อีกรอบแล้ว แล้วมันติดลบใช่ไหมแล้วเขาก็ลงมาใหม่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย บวกแล้วเนี่ยไม้เนี้ยควรปิดไหม แต่ถ้าเกิดว่าคนหาไม้มาแก้ก็ลงมาแค่นี้ก็ยังไม่สามารถที่จะ แก้ไม้พวกนี้ได้ก็จะไม่ปิดใช่ไหมครับ มันก็จะได้กำไรนี้แล้วเขาก็ยกกลับขึ้นไป พอเขายกกลับขึ้นไปนะครับ เราจะรู้สึกยังไงเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเมื่อกี้ มันบวกแล้วบวกตั้งเยอะแล้ว แต่เราไม่ปิด แล้วเขายกตกกลับขึ้นมาเนี่ยอ่ะ มันบวกแล้ว แล้วทีนี้เดินลากเราขึ้นไปอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเราจะรู้สึกไงครับเราก็จะรู้สึกว่า มันเนี่ย ไปลบอีกแล้วและไม้ทุกไม้เนี่ยเราลบหมดนะครับเนี่ยความรู้สึกเนี่ยเขาพยายาม กดดันให้เรา ปิดไม้ที่ได้มาใหม่ที่โซนนี้เพื่อที่จะให้เราอ่ะ รู้สึกว่าเขาจะขึ้นต่อไปหาแนวต้านเนี่ยเพื่อที่ให้เราปิดไม้เพราะว่าไม่มีจุดที่เราจะ SL เลยถูกไหมครับ เพื่อที่จะกดดันให้เราปิดและให้เราไปรอ sell ที่แนวต้านถัดไปเราดูนะครับสิ่งที่เราทำคือ ลงมาบวกได้กำไรนิดนึงแล้วก็กลับขึ้นไปให้เราติดลบอีกแล้วก่อนที่เขาจะทุบตัวลงมาจริงๆเห็นไหมครับ ไลท์แท่งเนี่ย ก่อนที่เขาจะทุบนะ มันจะดัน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 ขึ้นไป เหมือนกับว่า มันจะขึ้นแล้วนะมันจะขึ้นต่อ ตามเทรน ที่มันเบรกขึ้นมานี้แล้วนะครับ คือเนี่ยเขาพยายาม กดดันว่า ให้เราอ่ะปิดไม้ sell ที่ตรงนี้และไปรอ sell ที่แนวต้านใหม่อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวที่ผม มองกับตลาดนะเวลาแบบพอมันได้ชนปุ๊บได้กำไรบวกเสร็จ ไม่ยอมปิดแม่งกลับขึ้นไปทำให้เรารู้สึกว่าเราติดลบเสียดายกำไรเมื่อกี้ พอมันลงมาอีกรอบหนึ่งอะไม่ยอมปิดอีก ไม่ยอมปิดอีกใช่ไหมกลับขึ้นไปติดลบอีกอะก็จะเสียดายแหละ เขาจะเล่นกับจิตใจคนแบบไหนครับให้เรารู้สึกแบบ เสียดายกำไรพอเรารู้สึกเสียดายกำไร รู้สึกว่า มันกลับขึ้นไปเหมือนจะขึ้นอย่างเงี้ยขู่ให้เรากลัวว่ามันจะขึ้นบีบบังคับให้เรา ปิดไม้นี้พอเราปิดไม้นี้เมื่อไหร่นะ และเขาเคลียร์ volume sell จนหมดปุ๊บเขาก็จะทิ้งตัวยาวๆเลย สำหรับฝั่ง sell นะครับ สำหรับฝั่ง sell เนี่ยผมมองแบบนี้เลยว่า เขาขึ้นมาเนี่ย คุณได้ไม้แล้วใช่ไหม ลงมาให้บวกแล้วได้กำไรแล้ว แต่ไม่ยอมปิดกลับขึ้นไป ให้ไม้ที่คุณได้กำไรเนี่ย ติดลบหรือโดนลากมันก็จะความรู้สึกก็จะเปลี่ยนแล้วว่าเอ้ยติดลบแล้วว่ะโดนลากแล้ว ขาดทุนแล้ว แล้วมันก็กลับลงมาให้เราได้กำไร แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยไม้นี้เราได้กำไรแล้ว สองรอบแล้วนะที่ได้กำไรจะปิดไหมถ้า จะปิดไหมปิด พอเรายกพอมันก็จะยกกลับขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยแม่งบวกมาสองรอบละ แล้วเราไม่ยอมปิดเท่ากับว่าพอมันลากขึ้นไปเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายกำไรและก็กลัวว่ามันจะไปต่อ นะครับเขาก็จะทำอยู่อย่างเงี้ย จนเราจะต้อง กลัวแล้วก็เสียดายกำไรยอม cut หรือยอมปิดกำไรไปก่อน หรือยอม cut เพื่อที่จะ ไป ออกออเดอร์ในแนวต้านถัดไป เพราะว่าเขายกตัวขึ้นมาเนี่ย ขู่ ดันดันดันเหมือนว่าเขาจะขึ้น แล้วเขาก็กลับตัวลงมาชนแนวรับ ส่วนมุมมองของคนฝั่ง buy เขาจะมองว่าไงครับ ก็เขาก็มอง buy ตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็หาจังหวะ buy มาตลอด ก็ รอตามแนวรับ บางคนไม่ได้ตามแนวรับก็เห็นกราฟมันบินก็กด follow buy ถูกไหมครับ follow buy อย่างเงี้ย พอกราฟมันขึ้นมาอย่างเงี้ย คนก็ไปไล่ follow buy พอกราฟย่อลงมาเนี่ย คนก็จะ รอ buy ตามแนวรับนี้แนวรับนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยพอราคามันกลับขึ้นมานะครับ แล้วพอเขาสร้างแนวรับใหม่ คนก็จะเข้าไป buy สร้างขึ้นไปปุ๊บสร้างแนวรับใหม่ คนก็จะเข้ามา buy เพราะว่าคิดว่าราคามันจะขึ้นต่อสำหรับคนมุมมองคนฝั่ง buy นะครับ คิดว่าราคามันจะขึ้นต่อเนี่ย เห็นไหมพอเขาลงมาเนี่ย คนก็ไล่ buy ที่รับนี้ แล้วก็มารอ buy ที่แนวรับนี้ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยไอเห็นแนวรับนี้ไหมเป็น PA ของฝั่ง buy เนี่ย พอมันยกตัวขึ้นมาเนี่ยคนก็คิดว่า เอ้ย มันจะขึ้นแล้ว มันจะดันตัวขึ้นต่อแหละ คนฝั่ง buy เนี่ยเขาก็จะมารอ buy ที่แนวรับนี้ แล้วก็แนวรับนี้ตามแนวรับพวกนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยโซนเนี่ยพอมันขึ้นมาเนี่ยเอ้ยเหมือนจะขึ้นต่อแล้วเนี่ย ดันขึ้นมาดันขึ้นมา คนที่ยังไม่ได้ไม้ buy นะครับเขาก็จะ follow buy เพราะคิดว่าราคาจะขึ้นต่อ แต่พอ มันกลับตัวลงมาเนี่ย มาชนแนวรับเนี่ย คนที่รออยู่แนวรับนี้นะ ก็ได้ไม้ละหนึ่งรับมาสองรับ สามรับ แล้วก็สี่รับ จนมันทุบลงมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมถึงมองว่าการที่เราจะขึ้นต่อเนี่ย เขาสามารถเคลียร์แนวรับพวกนี้ได้ แต่แล้วก็คนที่ follow buy ตรงนี้ได้ แต่ห้ามชนแนวรับนี้ ถ้าเขาชนแสดงว่าเขาไม่ได้เคลียร์แล้วนะ เขาพร้อมที่จะ ลงต่อ นี่ครับอันนี้ก็คือ เป็นมุมมองของพฤติกรรมของ คน sell และคน buy ในโซนเนี่ย ในกลุ่มเนี่ย แต่ผมอาจจะอธิบายออกมาค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่คือ แต่ว่า มันเป็น ความเข้าใจส่วนตัวครับ ผมก็พยายามอธิบายให้มันแบบ เข้าใจมากสุดแล้วครับ ก็ขอจบบันทึกที่ 21 ครับ